ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test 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 สวัสดีครับ AB Premium Motor ครับ วันนี้ผมมาไลฟ์อัปเดตสต็อกนะครับว่าที่ AB Premium เนี่ยต่อณวันนี้เวลานี้ตอนนี้เนี่ยมีรถคันไหนราคายังไงบ้างนะครับ พร้อมจัดจำหน่ายแล้วนะครับ หลักๆก็จะเป็นเบนซ์ BM นะครับเป็นหลักเลยนะครับอ่ะมาดูคันแรกก่อน วันนี้ผมมานะครับหามาได้ 2 คันเลยสำหรับ Toyota Vellfire ครับตัวน้ำมันล้วนเลยครับ ตัวน้ำมันล้วนทั้งคู่นะครับคันนี้ที่เห็นอยู่นะครับเป็นตัว Toyota Vellfire ตัว Minor Change แล้วนะครับรถปี 2014 ครับ คันนี้รถปี 2014 ครับ ภายในเนี่ยเป็นเบาะมิกกี้เมาส์เลยด้วยนะครับ ภายในเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะครับ ก็สวยเลยนะครับ ได้ชุดแต่ง ZG Edition ด้วยนะครับ เป็น Minor Change แล้วด้วยนะครับ หน้าตาโฉบเฉี่ยวนะครับสำหรับใครที่ชอบ Vellfire นะครับ ตา 2 ชั้น พลาดไม่ได้สำหรับคันนี้ครับ ราคาคันนี้ผมตั้งไว้ที่เพียงนะครับ1,290,000กับ 9,000 บาทเท่านั้นครับ 1,299,000 บาทเท่านั้นสำหรับเจ้า Vellfire ZG นะครับ 2.5 คันนี้นะครับ มา อีกหนึ่งคันครับ คันนี้ก็เป็น Toyota Vellfire เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัวก่อน Minor Change นะฮะ เป็นตัวก่อน Minor Change แต่ตัวกระจังหน้าของเขาเนี่ยเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็ได้ชุดแต่ง ZG Edition เหมือนกันเลยนะครับ ได้ชุดแต่ง ZG Edition เหมือนกันนะครับ ภายในเนี่ยเป็นเบาะสีครีมนะครับ คันนี้ภายในเป็นเบาะสีครีมนะครับ ไม่ได้เป็นตัวเบาะมิกกี้เมาส์นะฮะ รถปี 2011 ครับ ราคาเบามาหน่อยครับ เพียง 950,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นครับ 959,000 บาทเท่านั้นสำหรับ Vellfire ปี 11 ครับมีหลังคาแก้วให้ครบเลยนะครับ ดูแลง่ายครับ เครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ คันนี้อีกหนึ่งคันครับ เป็น BMW X5 ครับ BMW X5 S Drive 25D คันนี้เป็นตัว Pure Experience ครับ เป็นตัว Pure Experience นะครับ ตัวรถปี 2015 ครับ คันนี้นะครับ รถปี 15 ขับ 2 S Drive 25D เครื่อง 2,000 ดีเซลเทอร์โบนะครับ ราคาผมตั้งไว้ที่ 1,790,000 กับ 9 790,000 บาทนะครับสำหรับ X5 S Drive 25D มา คันนี้ครับ BMW X3 ครับ X Drive 20D ครับ X3 X Drive 20D X Drive ขับ 4 ครับ 20D ของพันดีเซลเทอร์โบนะครับ คันนี้เป็นตัว X3 X Line นะครับ รถนะครับปี 2016 ครับ ตัวรถปี 2016 ครับ นะครับ ราคาของ X3 คันนี้ผมเปิดไว้ที่ 189,000 บาทครับสำหรับ X3 นะครับ 20D นะฮะหนึ่งคันครับ SUV นะครับ เป็นตัวคูเป้ด้วยนะครับ GL 50 4MATIC Coupe คันนี้ตัวรถปี 2019 ครับ GLC 250 เครื่องยนต์เบนซินครับ 2,000 ดีเซล 2,000 เทอร์โบนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินครับ 250 4MATIC ครับ ภายในเป็นเบาะสีดำนะครับ ตัวภายนอก สีขาวนะครับ สวยเลยนะครับ mileage วิ่ง 110,000 ครับ กับราคา GLC คันนี้คูเป้ที่ผมเปิดไว้ 2 4 9,000 บาทครับ 2,460,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะฮะ GLC นะครับ ใคร ราคาไม่แรงแล้วราคาไม่แรงแล้วนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ BMW 520D ครับ ตัวนี้เป็นตัว Sportline นะครับ BMW 520D G30 ครับ รถปี 2018 ครับ รถปี 2018 เป็นรถมือเดียวออกศูนย์ BM Thailand นะครับ ไมเลจประมาณ 90,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะฮะ 90,000 กว่ากิโลเท่านั้นเลย แล้วก็ได้สภาพเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ไม่ได้ตกแต่งใดๆเพิ่มเติมทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็เข้า service นะครับตรงระยะตลอดนะครับ ปี 18 G30 ใหม่ๆ แบบนี้ราคาเบาๆครับ 1,859,000 บาทครับ 1,859,000 บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับ G30 520D ตัว Sportline นะครับA200 ครับ Mercedes-Benz A200 AMG ครับ ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะครับ ปี 2020 ครับ ใหม่มากนะครับ มีในส่วนของMercedes-Benz Warranty ให้ถึงปี 2023 เลย เดือนธันวาคมปี 2023 คือใครได้ไปก็ใช้แล้วคุ้มเลยใช้อย่างเดียวนะครับ เน้นใช้อย่างเดียวเลยนะครับ มี warranty จากศูนย์ให้นะครับ AMG Mercedes-Benz A200 AMG Dynamic คันนี้เปิดราคาไว้เพียงนะครับ 1,850,000 กับ 9,000 บาทครับ 1,859,000 บาทเท่านั้นสำหรับ A200 AMG นะครับมา เหมือนกันครับ คันนี้เป็น A200 เหมือนกันครับ AMG Dynamic ครับ ปี 2020 ครับ ปี 2020 คันนี้ราคาโปรโมชั่นนะครับ เบากว่าคันขาวนะครับ เบากว่าคันขาวนะครับ ราคาคันนี้ผมเปิดเพียง 1,790,000 กับ 9,000 บาทครับ เป็นราคาโปรโมชั่นครับ 1,790,000 กับ 9,000 บาทครับ ใครชอบขาว ใครชอบดำมาได้เลยตัวเดียวกันครับ สเปคเดียวกันเลยนะครับอ่ะ คันนี้เป็น Mercedes-Benz ครับ C350e ครับ Mercedes-Benz C350e คันนี้ นะครับ สวยมากนะครับ สวยมากบอกเลยนะครับ สวยมากนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ สักครู่นะ ใครที่ชอบรถ เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ พลาดไม่ได้นะครับ ใครชอบรถพลังงานไฟฟ้าคันนี้บอกเลยว่าพลาดไม่ได้ครับ ตัวรถปี 2016 ครับ ตัวรถปี 2016 ครับ ราคาโปรโมชั่นครับ จาก 1,199,000 เหลือเพียง 1,099,000 บาทครับทำโปรโมชั่นลดราคาไปให้ 100,000 บาทนะครับสำหรับ C350e Plug-in Hybrid คันนี้นะครับ รถสวยมากนะครับ เป็นตัว Exclusive นะครับ มา คันนี้ครับเป็น Mercedes-Benz CLA 250 ครับ สีแดงจะจี๊ดแบบนี้นะครับ CLA 250 นะครับ มีหลังคาแก้วชุดแต่ง AMG Dynamic โรงงานเลยนะครับ รถปี 2015 ครับ รถปี 2015 สำหรับ CLA 250 สีแดงนะครับ ราคาเบาๆ ผ่อนเบาๆ ครับ เพียง 1,19,000 บาทครับ 1,159,000 บาทเท่านั้น ผ่อนประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ เป็นเจ้าของสำหรับ CLA 250 สีแดงคันนี้เรียบร้อยนะครับ มา อีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น Sport Roadster นะครับ เป็น Sport Roadster นะครับ มีราคาแข่งมาก ๆ นะครับสำหรับ SLK 200 AMG Package นะครับ R172 นะครับ คันนี้ตัวรถปี 2014 ครับ ตัวรถปี 2014 ได้ชุดแต่ง AMG รอบคันเลย ก็จะเป็น part ของเขารอบคันนะครับ รวมถึงล้อนะครับ ออปชั่นภายในนะครับ เป็น AMG หมดนะครับ ราคา SLK R172 คันนี้ครับ ราคาเปิดไว้ที่ 1,690,000 กับ 9,000 บาทครับ ภายนอกดำภายในดำครับ ภายนอกดำภายในดำ 1,690,000 กับ 9,000 บาทครับ มา Toyota GT 86 ครับ Toyota GT 86 ครับ คันนี้รถปี 2012 ครับ จดทะเบียนปี 2014 นะครับ ออกศูนย์ Toyota Thailand นะครับ ออกศูนย์ Toyota Thailand นะครับ รถสวยมากนะ สีส้มเดิมโรงงานเลยนะครับ ราคาเปิดไว้ที่ 1,290,000 กับ 9,000 บาท ไมเลจเพียง 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ไมเลจ60,000 กว่ากิโลเท่านั้นครับ 1,290,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับอ่ะมา เดี๋ยวต่อเนื่องครับ มาดูเรื่อยๆเลยนะครับ เบนซ์เยอะแล้วนะครับ มาทางด้านของ BM บ้างนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น BM นะครับ จอดเรียงกันอยู่เลยนะครับ คันแรกครับ BMW ครับ 420D ครับ รหัส F32 ครับ เป็นคูเป้นะครับ 2 ประตูนะครับ M Sport ด้วยนะครับ รถปี 2014 ครับสำหรับเจ้า F32 คันนี้นะครับ 420D เครื่องยนต์ดีเซลครับ 2,000 cc ดีเซลเทอร์โบนะครับ ราคานะครับ เปิดไว้ที่ 1,699,000 บาท ไม่ขายครับวันนี้ลดราคาไปให้ 100,000 บาท เหลือเพียง 1,599,000 บาทครับ 1,590,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นสำหรับเจ้า BMW 420D รหัส F32 ครับ คันนี้ภายนอกดำภายในแดงนะ ภายนอกดำภายในแดงนะครับ F10 ครับ BMW F10 ครับ รหัส 520i ครับ BMW F10 รหัส 520i คันนี้ได้ชุดแต่ง M Sport ได้ชุดแต่ง M Performance นะครับ รอบคันเลยนะครับ ที่ AB Premium เป็นคนใส่ชุดแต่งให้ใหม่นะครับ คือใครได้ไปนะครับ ก็คือได้ชุดแต่งใหม่รอบคัน ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนท้ายนะครับกาบข้างล้อยางเบิกใหม่หมดเลย ทั้งคันครับ รหัส 520i คันนี้ทำโปรโมชั่นครับ ปี 2012 ครับ ราคา 890,000 กับ 9,000 บาทครับ 890,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะฮะ อ่ะ อีกหนึ่งคันครับ BMW F10 เช่นเดียวกันครับ รหัส 528i ครับ คันนี้รหัส 528i ครับ ตัวรถปี 2014 ครับ ใครชอบนะครับตัวเบาะ comfort นะครับ สีดำภายในครีมครับ รถสีดำภายในครีมนะครับ พลาดไม่ได้ ราคาโปรโมชั่นเปิดเท่ากันครับ 890,000 กับ 9,000 บาทครับ 890,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นสำหรับ BMW F10 528i ครับ ได้เบาะ comfort นะครับ นั่งสบายมาก บอกเลยนะครับ นั่งสบายมากนะครับ มาดูตรงนี้กันต่อครับ Range Rover Evoque ครับ SD4 ครับ Range Rover Evoque SD4 ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ดีเซลล้วนเลย ได้เบาะ Recaro ด้วยนะครับ ได้เบาะ Recaro ภายนอกสีขาวครับ ภายในสีแดงนะครับ รถปี 2012 ครับสำหรับ Evoque นะครับ รถปี 2012 นะครับ ได้เครื่องเสียง Meridian นะครับ ภายในหรูหราเท่มากนะครับ ตัวเกียร์เป็นแบบหมุนเอานะครับ เกียร์แบบหมุนเอา หมุนเกียร์เอานะครับ ราคาผมเปิดไว้ที่ 1,599,000 บาทครับ ราคาโปรโมชั่นตอนนี้ลดไปให้ถึง 100,000 บาท เหลือเพียง 1,490,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้น 1,499,000 บาทเท่านั้นครับ มา อีกหนึ่งคันครับ SLK R172 ครับ คันนี้เป็น AMG Package นะครับ เป็น AMG Package ตัวรถปี 12 ครับ ตัวรถปี 12 กับเลขไมล์ 150,000 กิโลครับ 150,000 กิโลไม่จุกจิกครับ ซ่อมง่ายดูแลง่ายอะไหล่ค่อนข้างที่จะถูกนะครับ ราคาเร้าใจครับ เปิดไว้ที่ 1,459,000 บาท ราคาโปรโมชั่นณวันนี้ครับ เหลือเพียง 1,390,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้น 1,399,000 บาทเท่านั้นครับ มา อีกหนึ่งคันครับ Mercedes-Benz นะครับ คันนี้เป็น E 350e ครับ เป็นตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น E Class ครับ E 350e ครับ คันนี้ตัวรถปี 2017 ครับ ตัวรถปี 2017 นะครับ เป็นตัว Avantgarde นะครับ เป็นตัว Avantgarde ครับ ปี 17 สวยๆ แบบนี้นะครับ ราคาผมเปิดไว้ที่ 1,699,000 บาทครับ 1,690,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นสำหรับเจ้า E 350e Plug-in Hybrid ครับ ได้ E Class นะครับ นั่งสบาย ใหญ่โต หรูหรากว้างขวางตามสไตล์ Mercedes นะครับ อ่ะ มา คันต่อไปครับ มาตามมาเรื่อยๆเลยนะครับ คันนี้คือ C 300 BlueTEC Hybrid ครับ Mercedes-Benz C 300 BlueTEC Hybrid ครับ เป็นตัว AMG Package ครับ ชุดแต่ง AMG นะครับ ไฟหน้าตัวท็อปเลย Intelligent Light System มีในส่วนของหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof มาให้ด้วยนะครับ สวยเลย สวยมากนะครับสำหรับเจ้า C 300 BlueTEC Hybrid คันนี้นะครับ ตัวรถปี 15 ครับ ตัวรถปี 2015 นะครับ ตัวรถปี 2015 ราคาผมให้แบบสุดยอดเลย คันนี้เอาไป 1,090,000 กับ 9,000 บาทครับ 1,090,000 กับ 9,000 บาทสำหรับ C 300 BlueTEC Hybrid ครับ ได้ตัวท็อปเลย AMG Package นะครับ AMG Dynamic นะครับ อ่ะ โอเค อีกหนึ่งคันครับ Mercedes-Benz CLS 250 CDI ครับ CLS 250 CDI ครับ คันนี้เป็นรถดีเซลล้วนครับ ได้ชุดแต่งวาวรอบคัน ชุดแต่งเนี่ยหลายแสนบาทมากนะครับ ได้ล้อ Votini นะครับ หรูหราแบบนี้ภายนอกสีขาว ภายในก็เป็นเบาะสีขาวครีมครับ รถปี 2012 ครับ รถปี 2012 ครับสำหรับเจ้า CLS 250 คันนี้ครับ ราคาเปิดไปที่ 1,499,000 บาทครับทำโปรโมชั่นอีกแล้วนะครับ ลดไป 100,000 บาท เหลือเพียง 1,390,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นครับ 1,390,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นสำหรับเจ้า CLS 250 นะครับ CDI คันนี้นะครับ มา ต่อไปข้างหลังครับ ด้านขวานะครับ คือ BMW X1 S Drive 18i ครับ รหัส E84 ครับ BMW X1 X S Drive 18i นะครับ E84 ปี 2011 ครับ ปี 2011 เครื่องยนต์แบบ 2,000 cc เบนซินครับ 2,000 cc เบนซินครับ ราคาเบาๆครับ 549,000 บาทครับ 549,000 บาทสำหรับ X1 คันนี้นะครับ ใครชอบสีน้ำตาลนะ ถูกโฉลกชอบกินกาแฟนะครับ ซื้อเลยนะครับ <laughs> เรียกว่าของคู่กันกับคนชอบกาแฟนะครับ สีน้ำตาลหรูหรานะครับ อีกหนึ่งคันครับ Honda CRV ครับ Honda CRV ตัวนี้เป็นตัวท็อปครับ 2.4 EL นะครับ ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อครับ Generation ที่ 4 แล้วตัวรถปี 13 ครับนะครับ ตัวรถปี 13 เครื่องยนต์เบนซิน 2,400 cc นะครับ แล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยคือตัวท็อปเลยนะครับ ของเจ้า CRV Generation ที่ 4 คันนี้นะครับ ราคาเปิดไว้ที่ 559,000 บาทครับ 550,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับ เพียง 559,000 บาทเท่านั้นนะครับอ่ะมาใหม่อีกหนึ่งคันครับ ด้านหลังนะครับ X5 นี่คันนี้เพิ่งมาครับ คันนี้เพิ่งมาเลยนะครับ เพิ่งมาสดๆเลยนะครับ คันนี้เป็น BMW X5S X Drive 30D ครับ เครื่องยนต์แบบ 3,000 ดีเซลเทอร์โบนะครับ เป็นตัว M Sport ด้วยนะครับ เป็นตัว M Sport ด้วยนะครับ รถปี 2015 ครับ รถปี 2010 มีเก็บงานเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวมีเก็บงานเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าได้สภาพรถมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลย แล้วที่สำคัญเป็น M Sport ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัวเครื่องยนต์ 3,000 ด้วย เครื่องใหญ่ด้วยนะครับ ขับสนุกมากๆนะครับ ประหยัดนะครับ ขับแรงแล้วก็ได้ดีเซลล้วนนะครับ คันนี้เปิดราคาหย่อนไปเลยครับ1,990,000 กับ 9,000 บาทครับ 1,999,000 บาทเท่านั้นครับ จบครับ <laughs> จบเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งคันนะครับ แต่ราคายังไม่คลอดนะครับ ราคายังไม่คลอดนี่ ด้านหน้าครับกำลังถ่ายรูปอยู่นะครับ มันคือ BMW X5 ครับ BMW X5 คันนี้เป็นตัว Pure Experience ครับ เป็นตัว Pure Experience เป็น S Drive 25D ครับ เป็น S Drive 25D ครับสำหรับ BMW X5 นะครับ Pure Experience คันนี้ S Drive 25D เครื่องยนต์เป็นแบบ 2,000 ดีเซลนะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ X5 คันนี้สีขาวนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ราคาถูกกว่า M Sport แน่นอนนะครับ แต่ขออุบเรื่องราคาไว้ก่อน แต่คิดว่าอยู่ราวๆประมาณ1.8 ล้านนะครับ1,799,000อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอคลอดนะครับ ราคาที่จริงๆแล้วจะแจ้งให้ทราบนะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแฟนคลับ FC ของ AB Premium Motor นะครับ เราก็เน้นที่จะขายไม่ว่าจะเป็น Benz หรือ BM นะครับ ทุกรูปแบบทุก segment เลย ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งขนาด 4 ประตู รถ 2 ประตูเปิดประทุนนะครับ รวมถึง SUV ไซส์ขนาด ต่างๆนะครับ เรามีค่อนข้างที่จะครบถ้วนเลยนะครับ แวะเวียนกันมาเยี่ยมชมได้ครับ หรือว่าทางหน้าเพจของเรานะครับ AB Premium Motor นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วย แล้วตอนนี้มีช่อง Channel ของ YouTube แล้วนะครับ ก็มีให้เพื่อนๆได้คอยติดตามนะครับ อยู่ทุกวันเลยมีการรีวิวให้อย่างน้อยวันละ 1 คันวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ